ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sport Mafia เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกมากๆค่ะ ยิ่งรักใคร ยิ่งชอบใคร ยิ่งทำร้ายแล้วก็ทำลาย วิวเนี่ยเห็นมาหลายคนมากที่ชอบดูกีฬาไป ดูไปบ่นไป เข้าใจค่ะว่าหวังดี แต่จำไว้นะคะว่าดูกีฬาแบบนี้ตายไวทั้งคู่ ทั้งคุณแล้วก็คนที่เชียร์ค่ะ รักมาก พูดมาก พังมาก นักกีฬาวันนี้เครียดมากขึ้น ถึงขนาดต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน ทั้งหมดเกิดจากการคาดหวัง รักเชียร์แบบผิดทางของสังคม ตำนานวงการว่ายน้ำ ไมเคิล เฟลส์ มิเชล คาร์เตอร์ นักทุ่มน้ำหนัก ทั้งคู่เป็นถึงแชมป์เหรียญทองโอลิมปิก ก็ไม่อาจพิชิตความป่วยทางจิตได้ ซิโมน บาลส์ นักกีฬายิมนาสติกทีมชาติอเมริกา หนึ่งในยิมนิสที่เก่งที่สุด อายุแค่ ยี่สิบสี่ ปี แต่จัดไปแล้วถึง สี่ เหรียญทองโอลิมปิก บวกกับเหรียญทองการแข่งขันยิมนาสติกชิงแชมป์โลก และนานาชาติอีก ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง ในช่วงที่เธออยู่ในจุดสูงที่สุด ได้รับคำชื่นชมจากแฟนกีฬาทั่วโลก แต่เธอกลับป่วยเป็นโรคสมาธิสั้น อาการรุนแรงถึงขนาดต้องทานยารักษาตัว โรคนี้ในทุก หนึ่งร้อย คนจะมีมากกว่า สิบเอ็ด คนที่เป็น และจะมีปัญหาในการใช้ชีวิตทั้งในโรงเรียนแล้วก็สังคม เธอจึงหายตัวจากวงการกีฬาไปหนึ่งปีเต็มๆ และกลับมาแข่งขันกีฬาอีกครั้งในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า สามารถคว้าแชมป์โลกได้ สอง สมัยซ้อน ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเหมือนเคย ทำให้เธอเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ถูกตั้งความหวังมากที่สุดของอเมริกาในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ แต่ปัญหาในตัวเธอที่ถูกซุกซ่อนไว้ก็ปรากฏออกมา ในช่วงที่ซ้อมก่อนแข่งขันจริง ช็อตเด็ดท่าเก่งของเธอหมุนตัวกลางอากาศสองรอบครึ่ง แต่ชีจัดไม่ไปอ่ะคุณผู้ชม กลับทำได้แค่รอบครึ่งเท่านั้น ผลงานตกลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกเพื่อนเห็น แล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยคิดว่าเฮ้ย น่าจะเป็นความผิดพลาดในการฝึกซ้อมแน่เลย แต่ในการแข่งขันจริง แย่ยิ่งกว่าเดิมอ่ะคุณผู้ชม ไม่สามารถจบท่าด้วยการยืนบนพื้น เกือบทรงตัวไม่อยู่ เป็นผลงานที่แย่ที่สุด ได้คะแนนน้อยที่สุดบนเวทีโอลิมปิก นี่คือความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่เกินที่ใครจะแบกรับไหว ประมาณนี้เลยค่ะ บราซิลเป็นเจ้าภาพบอลโลก แล้วแพ้เยอรมันคาบ้าน หนึ่งต่อเจ็ด ประมาณนั้นเลย เธอตัดสินใจถอนตัวจากกีฬาโอลิมปิกทุกประเภทที่ประเทศญี่ปุ่น โดยให้เหตุผลว่า ฉันมีปัญหาสุขภาพจิตไม่อยากแข่งอีกแล้ว แม้จะพยายามออกไปแล้วก็สนุกกับมัน แต่เมื่อยืนออกไปตรงนั้น ฉันรู้สึกจิตใจไม่พร้อมอย่างแรง อาการนี้เรียกว่า The Twisties ไม่สามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้ โดยเฉพาะขณะที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศ เธออาจจะต้องใช้เวลา สองถึงสาม ปีเพื่อเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ แต่ความกลัวของเธอไม่ใช่การฝึกฝนเริ่มใหม่ค่ะ แต่มันคือความหวังที่สังคมอเมริกันกดดันเธอ ซึ่งกลายเป็นความเครียดมากเกินจะรับไหว เธอกล่าวไว้ว่า พวกเราเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง และบางครั้งเราชนะตลอดไม่ได้ ปัญหาสุขภาพจิตพบได้บ่อยขึ้นในโลกกีฬา ขนาดนาโอมิ โอซากะ นักเทนนิส ฝีมือดีชาวญี่ปุ่น ที่เคยขึ้นถึงมือหนึ่งของโลก อยู่ดีๆนะคะ ก็เครียดเกิดจากคำถามนักข่าว พิธีกร แล้วก็คอมเมนต์ลบๆในโซเชียล ถึงขนาดประกาศเลิกแข่งอย่างไม่มีกำหนด ทั้งที่อายุ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น เราในฐานะแฟนกีฬาช่วยพวกเขาได้ง่ายๆค่ะ ชอบเชียร์ดังๆ ไม่ชอบเงียบๆ มา มาทำบุญผ่านการชมกีฬากันค่ะ ก่อนทุกคนที่คนชอบจะพัง